สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้ารถไถซิ่งครับ มาพี่น้อง นี่ก็ห่างหายกันไปหลายมือครับสิบกว่ามือครับ วันนี้ก็ได้กลับมาอีกครับไม่ค่อยมีคลิปลง นี่ก็ นี่ครับ พอดี มีคนมาซื้อดินที่บ้านครับ ก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาถ่ายครับ นี่ครับ รถแมคโครเพิ่นก็จอดไว้นี่ครับ นี่ก็จะเป็น เอส เค ร้อยสี่สิบครับ นี่ครับ รถเพิ่นเพิ่งเอามา วางบายๆนะครับบ่ทันได้ลากครับเฮ็ดทางอยู่ครับ นะครับพี่น้อง ครับ รถไถก็บ่ได้เข้าให้ครับช่วงนี้ ค้าแต่กับเวียกกับงานอยู่บ้านครับ นะครับ เพิ่นก็ได้เอา ดินข้างหลังพุ่นครับ มาถมเฮ็ดทางก่อนครับ นะครับ ปูทาง ทางขึ้นก็ จะอยู่ฝั่งนู่นครับ นะครับ จะพาย่างไปเบื้องตรงบ่อที่จะขุดครับ พี่น้อง นี่ครับ มองที่จะขุดพี่น้อง นี่ครับ นี่เพื่อนก็ขุดไปถมปูทางครับ ครับหน่อยหนึงแล้วครับ สักประมาณหกรถหกล้อเนี่ยครับ ไปปูทางก่อน บ่อนี่ผมก็จะขุดให้หนึงพี่น้อง ขุดเอาไว้ใส่น้ำครับ ไม่ปลูกผักครับ ครับ ช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อยได้เข้าให้ครับ นี่ครับ ให้หนึ่งพี่น้องบ่อนี่ครับ เลิกเติบครับ พูนครับฮอดพูน ครับ ประมาณนู้นครับ ครับ บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปพี่น้องช่วงนี้ ค่อยได้มีเวลาครับ ก็เลย ได้มีโอกาสถ่าย รถแมคโครลงครับ ครับรถเพิ่งเพิ่ง มาวังช่วงบ่ายๆเนี่ยครับ มาเฮ็ดทางไว้ก่อนครับ แล้ว มื้ออื่นเขาก็จะมาขุดกันครับ จะเอารถพ่วงลากแล่นออกครับ ครับ <coughs> พาชมรถแมคโครไปครับ เอส เค ร้อยสี่สิบ พี่น้อง ผมก็บ่ค่อยหู้ปานใดครับ เรื่องรถแมคโครครับ บ่ได้ศึกษามาครับ ครับ รถไถผมก็จอดช่วงนี้พี่น้อง ไม่ได้เข้าให้ครับ สภาพกระจิบ เปื่อนๆจังหน่อยพี่น้อง รถ ไม่ค่อยได้มีมีเวลาครับ ล่าง นี่ผมก็ ใส่เป็นหางซีเรียบร้อยพี่น้อง นี่ครับ ใส่เป็นหางซีเรียบร้อย ครับ ยังไม่ได้ลองไปถ่ายเบิ้งเลยพี่น้อง อันนี้ก็ไม่ได้เฮ็ดหยังเลยครับ ช่วงนี้ ขายอยู่กับเวียกบ้านครับ บ้านก็หาได้ฮื้อไปครับ ครับ นี่ก็จะเป็นทางที่ สิบล้อจะแล่นครับ รถพ่วง จะแล่น พี่น้อง ฉันเติบครับ มองนี่ ให้เพื่อนเห็นให้เพื่อนแล่นออกทางนี้ครับ เพราะว่าทางนี้ออกบ่ได้ครับ ถนนฝั่งนี้ มันติดต้นบักพร้าวนะพี่น้อง ก็ต้องได้ตัดต้นบักพร้าวออกคันแล่นทางนี้ครับ แล้วก็ข้างหน้าพุ่นครับ อันนี้ครับบรรยากาศก็ อึมครึมพี่น้อง คือฝนที่ตกเนี่ยละแต่บ่ตกจักเทื่อพี่น้อง หลายมือแล้วครับ นะครับ คลิปนี้ก็จะบ่ค่อยยาวปานใดเด้อพี่น้อง อาจจะสั้นๆนะครับ นี่ครับ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมถ่ายไปให้เบิ่งครับ ตอนเพิ่นขุดครับ ครับ ไปเขาไล่นะฮะ รถก็บ่ได้ล้างพี่น้อง ครับ นะครับก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง คลิปนี้ผมก็ จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ ฝากกดติดตามกดไลค์น้ำด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครับ ครับ สวัสดีครับ